วันเสาร์ที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วย สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวัชรราชธิดา สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรี นารีรัตนราชกัญญา และเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี ไปในการทรงเปลี่ยนเครื่องทรง ถวายพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร ณ พระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดาราม พระบรมมหาราชวัง และในวันเดียวกันนี้ วันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี พระราชทานพระบรมราชวโรกาส ให้คณะบุคคลต่างๆจำนวนสี่คณะ เข้าเฝ้า ประกอบด้วยคณะที่หนึ่ง ผู้พิพากษาประจำศาล ถวายสัตย์ปฏิญาณ คณะที่สอง อัยการประจำกองถวายสัตย์ปฏิญาณ คณะที่สาม ตุลาการศาลทหาร ถวายสัตย์ปฏิญาณ คณะที่สี่ สภาสมาคมสตรีแห่งชาติ ถวายผ้าอัตลักษณ์ประจำท้องถิ่นทั่วประเทศ ณ ศาลาดุสิตาลัย สวนจิตรลดา ค่ะแอดมินก็ได้นำเอาภาพประมวลข่าวในพระราชสำนักวันนี้ มาให้ได้รับชมโดยทั่วกันนะคะ เพื่อให้ประชาชนที่ไม่ได้ไปรับเสด็จนะคะ ได้ชื่นชมพระบารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี พร้อมด้วย พระบรมวงศานุวงศ์ และคนไทยในต่างแดนอย่างเช่นตัวแอดมินเองนะคะ ก็เฝ้ารอรับเสด็จทางออนไลน์เสมอ ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน เป็นมิ่งขวัญของปวงชนชาวไทยสืบไป